สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
กริกรี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ ลิสต์เรื่อยเปื่อยกันใน อี พี ที่ เก้าสิบสอง กันแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ deck White Knight Dragon เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชี่ยอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น deck list คร่าวๆของเรานะครับ อันดับแรกก็มาดูกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อนนะครับ เปิดมามี Synchro นะฮะ เป็นเวลเจ็ด Glacial Beast Iceberg Narwhal ทุกครั้งที่ monster ของเราถูกทำลายจากเอฟเฟกของอีกฝ่าย หรือถูกทำลายจาก Battle เราจะสามารถยิง life point อีกฝ่าย หกร้อย point ได้ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือในช่วงของ Battle Phase เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกการ์ดขณะที่เราควบคุม monster ตัวอื่นอยู่ Quick Effect เราสามารถ negate เอฟเฟกนั้นแล้วก็ทำลายได้ ใบต่อไปเป็นเวลแปดครับ Adamancipator Rysenda ใจมีเอฟเฟกช่วยในการ negate เอฟเฟกเวทกับดักนะครับ ถ้าเกิดว่าในสุสานเรามี monster ธาตุน้ำอยู่ ชาละวันใส่มาหนึ่งใบ Ravenous Crocodragon Archentis เอฟเฟกก็มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง Quick Effect ทิ้งการ์ดบนมือ สอง ใบ หลังจากนั้น target การ์ดใน field หนึ่งใบทำลายการ์ดนั้น แล้วก็เอฟเฟกที่ สอง ครับ เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบ synchro สำเร็จ เราจะสามารถจั่วการ์ดตามจำนวนการ์ด tuner ที่ใช้เพื่ออัญเชิญ synchro การ์ดใบนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือ เพิ่มพลังโจมตีป้องกัน ห้าร้อย ต่อการ์ดบนมือของเรา แล้วก็การ์ดจากทีม Transcendent ครับ อันนี้เป็นฟอสโตซอรัสเวอร์ชันอัปเกรดครับ Transcendosaurus Glaciasaurus ใบนี้ไม่สามารถตายห่าจาก battle ได้ เอฟเฟกที่เหลือเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ใส่มาเพราะว่ามันหล่อเท่เฉยๆ มึงนี่มันรูปหล่อจริงๆ แล้วต่อไปจะเป็น Exit นะครับ มี Super Quantal Mesh Beast Grampo เอฟเฟกก็ถอด หนึ่ง ยิงเวทกับดัก หนึ่งใบ แล้วก็มี เอไกออนเดอะซีคัสตรอม ใบนี้ใส่มาเผื่อได้ใช้นะครับ เป็น rank แปดเฉยๆ แล้วก็มี ดี วาย Arsenal Double A สุด Sky Thunder Monk of Tenyi ใส่มาเผื่อได้ใช้ Nightmare Phoenix ใส่มาหนึ่งใบ น้องมาเรียนเซต Coral Anemone เอฟเฟกก็คือชุบมอนธาตุน้ำได้ที่มีพลังโจมตี เท่ากับหรือต่ำกว่า พันห้าร้อย จากสุสานได้ สเปรย์การ์ดใบนั้นออกมาที่โซนที่การ์ดใบนี้ชี้ไปหาอยู่ น้อง ไอ พี มัสคารินา เมกไนท์ครูเซเดียอัพราแม็ก Underworld Goddess of Close World แล้วก็ต่อไปจะเป็นส่วนของ main deck นะครับ เปิดมาด้วยการ์ดจากทีม Monarch สุดหล่อเท่ครับ Escalation of the Monarch turn ละครั้งในช่วงของ Battle Phase หรือ Main Phase ของอีกฝ่าย เราสามารถอัญเชิญแบบสังเวยได้หนึ่งครั้ง Snowman Effect ของโคตรดีใบนี้ เลือก monster หนึ่งตัวที่เราควบคุมพลังโจมตีการ์ดใบนั้นจะเท่ากับผลรวมของพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ทุกใบที่เราควบคุม แต่การ์ดใบนั้นก็จะตีโดยตรงไม่ได้ Infinite Impermanence ใส่มาสามใบเพราะว่าช่วงนี้รำคาญเอตางูและเกินเอามาขัด เอ เอส นะครับ Ice Barrier ใส่มา สอง ใบ เมื่อมีการสั่งตีที่เกี่ยวพันกับ monster ของอีกฝ่าย เปลี่ยนพลังโจมตี monster ตัวนั้นของอีกฝ่ายให้กลายเป็นศูนย์พร้อมกับ Negate Effect และหลังจากนั้นการ์ดนั้นจะไม่สามารถเปลี่ยน Battle Position ได้ แล้วก็เอฟเฟกจากสุสานนะครับ Remove การ์ดนี้สามารถโม่หนึ่งตัวที่เป็น monster ธาตุน้ำเวล ห้า หรือสูงกว่าได้ และหลังจากนั้นเราสามารถหยิบมอนธาตุน้ำจากสุสานขึ้นมือได้ และตลอด turn นี้หลังจากที่เอฟเฟกนี้ resolve เราจะไม่สามารถ special มอนได้ ยกเว้นมอนธาตุน้ำ Call by the Grave ใส่มา สอง ใบ แล้วก็สุดยอด engine ที่โคตรจะจำแมวครับ Generator Boss Stage turn ละครั้งถ้าเกิดว่ามีการ์ดถูกนำจาก main deck ขึ้นมืออีกฝ่าย นอกจากช่วงของ damage step เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Generator Monster จาก deck ได้ในสภาพนอนยิ้ม และถ้าเกิดว่าเรา special monster ติดชื่อ Generator ใน turn ของอีกฝ่าย เราจะสามารถ special monster Generator Token ออกมาได้กี่ตัวก็ได้ และในช่วง End Phase Token เหล่านั้นก็จะออกจาก field ไป White Whale ครับใส่มาหนึ่งใบเผื่อได้ใช้ เมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานไปเราจะเสีย life point สามพัน เมื่อมอนที่การ์ดใบนี้สวมอยู่ตีไปที่อีกฝ่าย เราจะสามารถ negate effect การ์ดเวทกับดักทุกใบใน field ของเขาแล้วก็การ์ดทุกใบที่เป็นเวทกับดักจะเปิดไม่ได้ และหลังจากที่มอนของเราทำลาย monster อีกฝ่ายได้ เราจะสามารถเคลียร์แผงหลังทุกใบของอีกฝ่ายได้ Moray of Greed สับมอนธาตุน้ำสองตัวจากมือเข้า deck และหลังจากนั้นจั่วสาม Nidhogg Generator Boss of Ice เราสามารถมีการ์ดใบนี้ใน field ได้ตัวเดียวเท่านั้น เมื่ออีกฝ่ายจะ special monster ออกมา Quick Effect สามารถสังเวยการ์ดที่ติดชื่อ Generator หรือการ์ดหนึ่งใบที่เป็นเผ่า Worm หลังจากนั้น negate การอัญเชิญพร้อมกับทำลาย แล้วก็ S Monster ประจำ deck ของเราครับ White Knight Dragon ในช่วงของ turn ผู้เล่นแต่ละฝ่าย เมื่อมีเอฟเฟกต์การ์ดเวทหรือกับดัก target มาที่การ์ดใบนี้ ถูกสั่งใช้งาน negate effect นั้นทันที และหลังจากนั้นทำลายมันทิ้งไป มันไม่สนนะครับว่าเป็นการ์ดเราหรือการ์ดอีกฝ่าย แล้วก็มันไม่แคร์ด้วยนะครับว่ามันจะให้เรากดเทคเองหรือเปล่า มันกดเองนะครับเอฟเฟกต์นี้ต้องระวังกันด้วยนะครับ เคยมีครั้งหนึ่งเราเอาไอ้ White Whale ไปสวมให้กับไอ้ White Knight Dragon ปรากฏว่าขัดขาตัวเองครับ White Whale กูเสียฟรีเลย ไม่หนำซ้ำเสีย life point อีก สามพัน ด้วยนะครับ เวรจริง ๆ แล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปครับ เมื่อ monster ตัวอื่นของเราถูกเล็งเป็นเป้าตี เราสามารถส่งเวทด้วยกับดักที่เราควบคุมลงสุสานไป หลังจากนั้นเปลี่ยนเป้ามาหาการ์ดใบนี้ เอฟเฟกต์โคตรดีครับ เป็นการรับตีนแทนเพื่อนนะครับ Ice Jade Tremola สามารถส่งการ์ดใบนี้ในมือลงสุสานไปเพื่อที่จะ special monster ธาตุน้ำออกมาจากมือได้เลย เอามาทิ้งเพื่อที่จะเรียกเป็นไอ้ White Knight Dragon นะครับ แล้วก็เทนยีสปิริตซาตานะใส่มา สอง ใบเอฟเฟกก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี monster effect ใน field เลย เราสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาจากมือได้ เมื่อมอนที่ไม่มีเอฟเฟกของเราถูกทำลายจาก battle หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกการ์ด เราสามารถรีมูฟการ์ดนี้จากมือหรือจากสุสานได้เพื่อที่จะ special monster ที่เพิ่งถูกทำลายไปเมื่อกี้ และหลังจากนั้นเราจะได้ทำลาย monster หนึ่งตัวของอีกฝ่าย แล้วก็มีรูปปั้นน้ำนะครับ ล็อกให้ special ได้แค่ monster ธาตุน้ำเท่านั้น Glacial Beast Polar Penguin เมื่อการ์ดใบนี้ special ออกมาสามารถเลือก monster ที่อีกฝ่ายควบคุม เอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือ เอฟเฟกต์ที่ สอง ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ที่อยู่ใน field ถูกทำลายจาก battle หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์เราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อีกฝ่ายควบคุมเอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือ น้องอุระระใส่มาสามใบ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Steam Synchron ใบนี้ก็สามารถทำ Accel Synchro ใน turn อีกฝ่ายได้แบบตึงๆนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการ duel ห้าตาติดครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราเปิดด้วยไอซ์เจเทโมราครับอีกฝ่ายก็ไม่รอช้าเปิดด้วยแม็กซี่กันไปครับเราก็เลือก special หนึ่งตัวครับแน่นอนครับเราก็ต้องเลือกเป็น White Knight Dragon S Monster สุดหล่อเท่ของเราอยู่แล้ว ถึงเอฟเฟกของมันจะไม่ได้ช่วยเชียร์อะไรเราก็ตามนะเราก็ เซตการ์ดสองใบจบ turn อีกฝ่ายเปิดด้วยฟิกเฟอร์แพชเวิร์คครับทำการ search เอ็ดอิมเชนครับ normal ออกมาครับเป็นอาลูเบอร์แล้วก็ขัดด้วย Infinite Impermanence กันไปก่อน ถ้าเกิดว่าเขา search เป็นไอ้ Branded Fusion เราน่าจะซวยเชสเอาได้ แต่ก็ยังไม่วายครับ มีฟิวชั่นครับ เรียกออกมาเป็น Guardian Chimera ใช้เอฟเฟกของ Guardian Chimera ครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็น chain สอง chain สามครับ เป็นเอ็ดอิมเชนพร้อมกับ Tragedy search การ์ดขึ้นมือกันยับยับกันเลยทีเดียวนะฮะ สอยแผงหลังเราไปหนึ่งใบครับเปิดด้วย Branded in Red หยิบอลูเบอร์ขึ้นมือ แล้วก็ฟิวชั่นกันต่อไปครับ เรียกออกมาเป็นดิสเพียนโพสเคเนียน special ออกมาแบบพิเศษครับ เป็นไอ้เจ้าดามาเทิร์ดแล้วเขาก็ตีมาด้วยเดสเปียนโปเกเนียนครับ ใช้เอฟเฟกของโพสเกเนียนทะลุเราไป สามพัน point ครับตีด้วยการ์เดียนคาเมล่าครับ แล้วก็ปิดฉากด้วยดามาเทิร์ออฟดิสเปียนจบแล้วครับเกมหนึ่งจริงตั้งแต่เกมแรกเลยเข้าสู่เกมที่สองครับทีนี้เราก็ยังคงคอนเซปต์ได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าด้วยความที่พื้นเพเราที่เป็นคนดวงเฮงเหลือเกิน ปกตินี่จะทอยได้หัวตลอดนะครับ แล้วก็ทำการเซตการ์ดสามใบครับจบ turn ถ้าใครที่ดูในไลฟ์เราบ่อยนะครับ จะรู้ว่าไอ้เจ้าของช่องนี่แม่งทอยได้หัวตลอดจุดแข็งคือทอยได้หัวแล้วก็ได้เลือกเริ่มก่อน แต่จุดอ่อนก็คือคอมกากกับเน็ตกากครับ donate มาทีนี่คือไลฟ์ปิวได้เลยนะโคตรอันตรายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเต็มใจที่จะไลฟ์ปิวนะ ด้วยเหตุชนิดการสมัครสมาชิกถึงจำเป็นนะครับ ใครที่เงินเหลือช่วงนี้ก็สามารถเอามาเทกับช่องเราได้นะครับ เพราะว่าเรากำลังระดมทุนไปซื้อคอมใหม่อยู่ <laughs> เวียนจริงๆ แล้วก็กลับเข้ามาในเกมของเราครับเปิดด้วย Generator Boss Stage เข้าสู่ Battle Phase ครับ อีกฝ่ายก็เรียกออกมาเป็น Spiral Dragon เพนกวินก็ยืนหงอยสิครับ ตีไม่ได้ครับ พลังเขาเยอะกว่า เราก็เลยเลือกที่จะจบ turn กันไปเลย แล้วก็เป็น turn ที่ สี่ ครับทำการ special นิดฮอกออกมาครับ พร้อมกับปั๊มโทเค็นออกมาครับ เป็น Generator Boss Token แล้วอีกฝ่ายก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับ จบ turn ไอ้โทเค็นของเราก็ตายห่ากันไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่ turn ห้าครับ เราก็เอา monster สองตัวไปเรียก synchro ครับ เรียกออกมาเป็นไดโนเสาร์น้ำแข็งทรานเซนเดซารัสออกมายืนยิ้มเข้าสู่ battle phase ตีด้วย สามพันหกร้อย point อีกฝ่ายก็ไม่ชุบ monster ออกมากันแต่อย่างใดนะครับเขาลืมกดหรือเปล่า แล้วก็เป็น turn ที่ หก ครับ แล้วก็ special ออกมาเป็นนิดฮอกเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ พร้อมกับปั๊มโทเค็นออกมา อีกฝ่ายก็ normal ออกมาครับ เป็นแมงกะพรุนสายฟ้าทำการโม่หนึ่งใบ special ออกมาแบบพิเศษครับ เป็นเลียเวียดากอนไดดาลอสใช้เอฟเฟกของลีเวียดากอนไดดาลอสครับทำการส่งการ์ดติดชื่ออูมิใน field ลงสุสานครับเพื่อที่จะเคลียร์ทุกอย่างใน field เจอแบบนี้ก็ชิบหายเลยสิครับแล้วก็ขึ้นเป็น chain ที่หนึ่งครับด้วย Called by the Grave และหลังจากนั้นก็เปิดเป็น Snow Effect ครับเพื่อความหล่อเท่เล็งไปที่ไอฟอสโตซอรัสเวอร์ชันอัปเกรดนะครับทำการปั๊มพลังเป็น หมื่นสองพัน ครับจังหวะนี้แต่ก็ไม่ได้ช่วยเชียร์อะไรเลยนะครับแล้วก็แตกเหมือนเดิม เว้นจริงๆเฮียแกก็เข้าสู่ Battle Phase ครับตีด้วยไดลาลอดชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับใช้เอฟเฟกของเทโมล่า special ออกมาเป็นเพนกวินครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกของเพนกวินทำการเล็งไปที่ไดดาลอสครับไอเชี่ยมึงทำเพื่อนกูไอขึ้นมือไปเอสเคและหลังจากนั้นเราก็เอา monster สองตัวครับไปขึ้นเป็น Xyz เป็น Super Quantal Mesh และหลังจากนั้นถอดไส้หนึ่งครับเล็งยิงไปที่แผงหลังของอีกฝ่ายและก็โจมตีโดยตรงครับด้วย Super Quantal และเข้าสู่ main phase สองครับแน่นอนอยู่แล้วเราก็ขึ้นเป็น ดี วาย Arsenal Double A สุดสกายซันเดอร์ออกมากันท่าอีกฝ่ายใน turn ถัดไปอาการนี้เป็นกูกูกดยอมแพ้ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ แปด ครับอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปเลย แล้วก็เข้าสู่เกม สาม ครับเกมนี้เราก็ได้เริ่มทีหลังอีกฝ่ายนะครับกูเพิ่งจะโม้ไปเมื่อกี้ว่ากูได้หัวบ่อย เอส เค เฮียแกก็เรียกออกมาครับเป็นแคสติล่ายูนิคอนครับ search หนึ่งใบขึ้นมือพร้อมกับเรียกออกมาเป็นราเซนครับใช้เอฟเฟกต์ราเซน search การ์ดต่างๆ นานาขึ้นมือแล้วก็เรียกเป็นเจียหลงครับแล้วยังไงต่อครับพี่เรียกเป็น Lock of Vanquisher ทำการใช้เอฟเฟกต์ของเจียหลงครับไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์อะไร แล้วก็เปิดด้วยตีโอซิสครับเรียกออกมาเป็นแชงกีไอล่า special ออกมาเป็นไรส์ฮาร์ดครับแล้วก็จบ turn กันไปเลยบอร์ดของอีกฝ่ายก็ค่อนข้างที่จะแน่นตราบกันเลยทีเดียวนะครับถามว่าเราจะแหกบอร์ดยังไงโอ้โหสภาพไม่น่าจะได้นะครับเกมนี้ในช่วง standby phase เขาก็ special ออกมาเป็นเฟนเดียครับแล้วก็แปะเป็นไอ้เจ้าไวเวลเซตการ์ดสองใบจบ turn กันไปก่อนครับไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง แต่ดูทรงน่าจะเจ๊งนะครับ เข้าสู่ turn สามครับ เปิดด้วยเฟนเลียครับ search หนึ่งใบเปลี่ยน position monster แล้วก็ส่งเฟนเลียมาตีครับใช้เอฟเฟกเฟนเลียครับ เอาไว้เวลเราออกจากสนามครับ แล้วก็โดนไป สามพัน point ทั้งทั้งที่อีกฝ่ายยังไม่ได้ตีเรานะครับ แล้วก็ตีมาพันสี่ครับ โอ้โห ใช้เอฟเฟกของอะไรชาร์ดครับ ดูดการ์ดเข้าไปเป็นวัตถุดิบเอ็กซีดแล้วก็ตีมาด้วยยูนิคอนครับ แล้วก็ปิดฉากด้วยเจียหลงครับ เข้าสู่เกมสี่ครับมือนี้เราก็ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวแต่ว่ามันดีเกินไปครับเราก็เลยเลือกที่จะเปิดด้วย Mole of Greed ถ้าเกิดว่าชีวิตเรามันสบายเกินไปแล้วก็มาหาความลำบากให้ชีวิตนะครับทำการสับเข้าไปใน deck แล้วก็จั่วขึ้นมาครับกูขอบคุณมึงมากได้ตัวเดิมเลยเราก็เปิดด้วยเทโมล่าครับอีกฝ่ายก็ไม่รอช้าเปิดด้วยแม็กซี่ใน chain ที่สองครับภาพแม็กซี่ปา chain สองมายังติดตาตรึงใจของเราอยู่ทำการเซตการ์ดสองใบครับจบ turn ครับทีนี้เข้าสู่ turn สองครับทำการ special ออกมาเป็นนิดฮอกแบบตึงๆพร้อมกับ special token ออกมาอีกสามตัวครับและหลังจากนั้นอีกฝ่ายเข้าสู่ battle phase ครับเปิดด้วย Evenly Matched ครับเจ๊งครับหมด field ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเข้าป่า Evenly Matched แล้วเรามีโทเค็นนี่คือการ์ดทุกใบเราจะถูกรีมูฟนะครับนอกจากไอ้โทเค็นแต่ความชิบหายก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับปรากฏว่าอีกฝ่ายเล่นเป็น deck โฟวันเดอริสครับเขาก็ทำการไร่รำกันต่อไปครับอัญเชิญออกมาแบบปกติเป็นเพนกวินจักรพรรดิครับ search หนึ่งใบขึ้นมือ search เวท field ขึ้นมือแปะเป็นเวท field ครับแล้วยังไงต่อครับพี่จบ turn เลยไหมตอนนี้ตีไม่ได้แล้วนะครับเซตการ์ดสองใบจบ turn ครับทีนี้เข้าสู่ turn ที่สามเราก็ไม่มีเชี่ยอะไรให้ทำแล้วครับกดยอมแพ้ไปเลย เดินทางก็มาถึงเกมห้ากันแล้วนะครับอีกฝ่ายเรียกออกมาเป็นรูปปั้นน้ำนะครับล็อกการ special summon ให้ลงได้แค่ monster ธาตุน้ำเท่านั้นเป็น turn ของเราก็เปิดด้วย Mole of Greed ครับเพื่อเป็นการขิงอีกฝ่ายครับนี่ให้มันรู้ซะมั่งว่ากูเล่นเป็น monster ธาตุน้ำเหมือนมึงนี่แหละแล้วก็ special ออกมาครับเป็นซาตานะพร้อมกับใช้น้องโอราระที่ normal ออกมาเรียกเป็น synchro เวลเจ็ดครับเป็นไอซ์เบิร์กเข้าสู่ battle phase ครับตีด้วยไอซ์เบิร์กครับแล้วเราก็เข้าสู่ main phase สองครับเซตเป็น Infinite Impermanent ถามว่าทำไมไม่เซตที่คอลัมน์เดียวกันกับคอลัมน์ของอีกฝ่าย ลืมครับ แล้วก็ special ออกมาครับด้วยเอฟเฟกของ Generator Boss State เรียกเป็นนิดฮอกพร้อมกับปั๊มโทเค็นออกมา อีกฝ่ายก็ใช้เป็น Warrior of Atlantis ครับทำการ search ขึ้นมือ แล้วก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับจบ turn แล้วก็เป็น turn ที่สี่นะครับ เราจั่วได้เป็น Snowman Effect เซตเป็น Snowman Effect กันก่อนครับ ตีด้วยไอนิดฮอกเปิดเป็น C Stealth Attack นะครับ เราก็ขัดด้วยเนอร์วาลกันไป และการ์ดที่ถูกเซตอยู่ก็ตายหากันไปครับ ปรากฏว่าเป็น Doom Kraken deck น้ำเจอ deck น้ำครับเกมนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะสุนทรีกันเลยทีเดียวนะครับ นานๆทีกูจะเจอ หรือว่าทุกวันนี้คนเขาเบื่อธาตุไฟกันไอ้ Snake Eye นี่มึงน่ารำคาญเหลือเกินไอ้เอสเคก็ดีนะครับที่เรามาเจอ deck พันนี้ ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างสมศักดิ์ศรีกันเลยทีเดียวนะครับ search เป็น Electric Jellyfish ครับเรียกออกมาเป็น Spiral Serpent แล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกของ Electric Jellyfish ครับพร้อมกับ special ออกมาเป็น Doom Kraken ทำลายไอเนอร์วอลของเรากันไปไอเนอร์วอลมี negate แค่ในช่วงของ Battle Phase เท่านั้นนะครับ แล้วเขาก็เรียกออกมาครับ ตีมาด้วย Spiral Dragon ครับตีมาด้วย Electric Jellyfish ตีมาด้วย Doom Kraken แล้วก็ปล่อยอีกฝ่ายไปก่อนครับเข้าสู่ turn ที่ หก ของเราจั่วไพ่ได้เป็น Steam Synchron ครับเดี๋ยวเรารอ Accel Synchro turn อีกฝ่ายแล้วก็เป็น turn ที่ เจ็ด ครับ special ออกมาเป็น Nidhogg เจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้วก็ปั๊มโทเค็นออกมาครับแต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมครับทำการขัดด้วย Electric Jellyfish แล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันครับกูขัดด้วย Infinite Impermanence กันไปใน chain ที่ สาม ครับเขาก็ขึ้น chain สี่ เป็น Rage of Kairyu-Shin ทำการทำลายไอ้เจ้า Nidhogg ของเรากันไปนะครับแต่เราก็ยังคงเรียกออกมาเป็นโทเค็นได้อยู่แต่เลเวลก็ไม่พอนะครับเอาไปทำ Accel Synchro ไม่ได้เรียกออกมาครับเป็นเจอูมิทำการชุบหนึ่งใบเป็นรูปปั้นน้ำแล้วก็เข้าสู่ battle phase ครับตีมาที่ Steam Synchron ของเราแล้วก็ไม่รอช้าครับเปิดด้วย Snow Effect ทำการปั๊มพลังให้กับ Steam Synchron อีกฝ่ายถึงกับไส้แตกจบแล้วครับกับ deck White Knight Dragon ของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่สาธุครับสาธุ deck White Knight Dragon สองเต็มห้า